สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาพาทุกคนมาดูรีวิวห้องน้ำของโรงเรียนป่าซาง ว่าตรงตามหลัก5สอหรือไม่ ใช่แล้วหลัก5สอที่เราใช้มี สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ และสวยงาม เราไปดูกันเลยค่ะ ไปกันเลย ข้อแรก ห้องน้ำของเราต้องสะอาดไม่มีขยะตามพื้น ผนังต้องสะอาด ไม่มีคราบสกปรก
และที่สำคัญพื้นห้องน้ำต้องไม่มีน้ำขังหรือมีกลิ่นเหม็น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าเป็นยังไง อ่างล้างมือ และพื้นห้องน้ำที่แห้ง
และโถสุขภัณฑ์ โอเค ห้องน้ำของเราสะอาดดีมาก
ผ่านข้อแรก ต่อไปสะดวกหมายถึงการวางอุปกรณ์ให้ใช้งานง่าย เช่น มีสบู่เหลว และถังขยะและกระดาษชำระค่ะ
มาดูกันว่าห้องน้ำของเราจะมีของใช้ครบไหม กระดาษชำระ สบู่เหลว และถังขยะค่ะ
โอเค ห้องน้ำของเราจัดวางอุปกรณ์ได้ดี ผ่านอีกข้อ
โล่งอะ
ต่อมาสบาย ห้องน้ำของเราต้องไม่มีกลิ่นเหม็น อากาศถ่ายเทได้สะดวก และใช้งานได้อย่างสบายใจ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าห้องน้ำของเรามีที่ระบายอากาศหรือที่ดับกลิ่นไหม ที่ดับกลิ่น และที่ระบายอากาศค่ะ
ดีเลย ห้องน้ำไม่มีกลิ่นอับ อากาศถ่ายเทได้สะดวก ผ่านอีกข้อ
ต่อไปสุขาลักษณะหมายถึงห้องน้ำต้องสะอาดปลอดภัยและไม่มีเชื้อโรคสะสมค่ะ
โอ้ my god ช่วยกันรักษาความสะอาด
เยี่ยมเลย ห้องน้ำของเราสะอาดและถูกสุขลักษณะ ผ่านอีกข้อ สุดท้ายสวยงาม ห้องน้ำของเราต้องดูดี น่าใช้ ไม่โทรม
เย้
ดีมาก ห้องน้ำของเราสะอาดดูดี และน่าใช้สุดๆไปเลย
จากการตรวจสอบตามหลัก 5 สอ ห้องน้ำโรงเรียนป่าซางของเราผ่านทุกข้อ
สะอาด สะดวก สบาย ถูกสุขลักษณะ และสวยงาม
ถ้าเราช่วยกันดูแลรักษาไปอีกนาน ห้องน้ำของเราจะน่าใช้ไปอีกเรื่อยๆค่ะ
สุขาดีมีความสุข แล้วพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ